สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เรามาคัดไม้ทิ้งกันนะครับ นี่ เดี๋ยวมาให้ดู ไม้ที่เราจะคัดทิ้ง มันไม่สวยอะ มันไม่สวยเราเลยจะคัดทิ้งนะครับทุกท่านนี่ นี่อย่างอันนี้ อันนี้นี่ ทิ้งเลยนะครับดู <laughs> เผือกเผือกนะครับเนาะมันเผือกเราก็จะเอาทิ้งนะครับนี่ คัดออกมาทิ้งนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เรา จะเอาทิ้งนะครับ นี่ครับทุกท่านดู โอ้ไม่สวยเนาะไม่สวยเราก็จะจะเอาทิ้งกันนะครับอย่าง อย่างอันไหนเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับเนาะไม่ได้ก็เอาออก อันนี้ อันนี้นะครับอันนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ ได้ก็เอาออกเอาทิ้งเอาทิ้งเยอะเลยนะครับทุกท่านดู ที่มันเผือกเผือกเนี่ยครับนะเผือกเผือก <laughs> เผือกเผือกแบบเนี้ยเนี่ย ไปต่อไม่ได้นะครับ ต้องเอาออกเอาทิ้งนะครับเนี่ย แบบเนี้ยดูสิ อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปต่อไม่ได้เลยนะเนี่ย เราต้องคัดออกคัดทิ้งกัน เนี่ยครับดู บอนไม่สวยเราก็ เราก็ไม่ขายนะครับสาเหตุที่ ที่เบิดชัยไม่ขายเพราะว่ามันไม่สวย ที่บอนมันมีน้อยไงแบบนี้นี่ แบบนี้ก็ไม่สวยแบบนี้ก็ ทิ้งนะครับนี่ดูเขียวปีเลย <laughs> นี่ไงเขียวปีแบบนี้นี่ ทิ้งเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะ อ่าคัดออกมาแล้วก็ เอามาทิ้งกันนะครับ ดูทุกท่านมัน ไม่สวยเนาะโอ้อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะสายพระเนตรเริ่มกัดสีแล้ว เก็บไว้ก่อน นี่นี่นี่แบบนี้นี่ แบบนี้นี่ทิ้งเลยนะครับเนี่ย นี่ไม่สวย คัดออกมาทิ้งเก็บกระถางเก็บดินไว้นะครับนี่ถาดนี้นี่ ถาดนี้นี่ทั้งถาดเลยนะเนี่ย ที่ต้องทิ้งแล้วก็นี่นี่ดูทองสยามต้นนี้ โอ้นี่ อันนี้ก็ไม่สวยทุกท่านเนาะ อืมอันนี้ก็ต้องทิ้ง ทิ้งเยอะเลยนะเนี่ย <laughs> ดู ดูครับโอ้โห เยอะเลยเยอะเลยที่เราต้องทิ้ง วิสุทธิกรมนฤมานก็ น่าจะได้ทิ้ง อันนี้น่าจะได้ทิ้งแล้วก็ โอ้เยอะเลย เยอะเลยที่เราต้องทิ้งเผือกๆแบบนี้ก็ทิ้ง แล้วก็ไอ้ ทิพวารีแดงๆ ทิพวารีนี่ก็ทิ้ง อันนี้ก็ทิ้งนะทุกท่านเนี่ยทิพวารี นี่ แดงๆแบบนี้เนาะ ขายไปก็ไม่มีคนซื้อมั้งผมว่า ก็น่าจะเอาทิ้งแหละเดี๋ยวคัดออกก่อน คัดทิ้งเยอะเลยนะเนี่ยดูเผือกๆแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาลื้อทิ้งกันนะครับเดี๋ยวมา เราทำการคัดก่อนคัดแล้วก็ลื้อทิ้งกันนะครับ โอ้นี่ ที่เราจะต้องทิ้งคือเยอะเลยทุกท่านดู <laughs> นี่ครับเนาะเหลือในนี้อีก เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการเคลียร์ตู้นี้ เคลียร์ตู้นี้นะครับเอาบอนที่ไม่สวยที่มันขายไม่ออกทิ้งดีกว่า แล้วเราก็จะเก็บบอนที่ พอจะไปได้นะครับเก็บไว้ก่อน มันไม่สวยเนาะทุกท่านโอ้อันนี้สีเลิกงามนี้ยัง อันนี้ยังไปได้อยู่นะเนี่ยอันนี้ไม่ทิ้งเดี๋ยว เด็ดก่อน เด็ดใบก่อน นี่ อันนี้ไปได้ เราก็ เอามาเก็บ อันไหนที่มันไปไม่ได้เราก็ทิ้ง โอ้ต้นนี้ไปได้อยู่นะเนี่ย โอ้อันนี้สวยอยู่ เราก็ต้องเด็ดใบออกก่อนนะ เด็ดใบออก แล้วก็ เอาไปฟอร์มใหม่อันนี้ได้อยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลื้อกัน นี่นี่นี่อันนี้คือที่เราจะลื้อทิ้งนะครับทุกท่าน มาเดี๋ยวเรามาลื้อให้ดู <laughs> การลื้อการลื้อบอนสีว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะลื้อดินใส่ในถาดนี้นะครับสำหรับ ถาดนี้เนาะถ้าใครอยากได้นะครับ ผมก็ซื้อมา เอ่อทีละสิบสองใบเนาะเดี๋ยวผมจะแปะ แปะตะกร้าไว้ให้ตรงนี้แหละแปะแปะตะกร้าไว้ให้ตรงนี้นะครับท่านไหนอยากได้ก็ลองกดซื้อได้นะครับสำหรับ ถาดนี้เนาะ มาเรามาลื้อบอนสีกัน ทุกท่าน <laughs> ลื้อแบบ ถอนเลยนะ ถอนแบบเนี้ย นี่ ถอนแล้วก็ เก็บดินไว้นะครับเนาะถอนแล้วเก็บดินไว้มาเรามาทำการลื้อกันเลย นี่เก็บคว่ำดินแล้วก็เก็บกระถางไว้นะครับ ถอนทิ้ง นี่ ไปต่อไม่ได้อะ ไปต่อไม่ได้ก็ต้องถอน นี่ครับ ถอนแบบนี้เลย ทิ้งเลยทุกท่าน แล้วเก็บกระถางไว้นะ โอ้ไม่สวยก็ ทิ้งนะครับเนาะ มัน ขายไม่ได้อะ ขายไม่ได้มันไม่สวย เราก็ต้องทิ้ง ถอนเลย ถอนทิ้งเลย <laughs> เก็บดินไว้ นี่ ดินนี่ดินนี่เดี๋ยวเราเอาไป ตากแดดนะครับ เอาไปตากแดดแล้วก็เอามาใช้ใหม่ได้ สำหรับดินพวกนี้ ถอนทิ้งถอนทิ้ง ดูนี่ทุกท่าน เอาดินไว้เอากระถางไว้ อ่ะ ต้องหากระบะหาถาดอะไรมาใส่นะ มันไม่สวยขายไม่ได้หรอก เมื่อวานก็ยังขายไม่ออกเลย <laughs> ขายไม่ได้ก็ทิ้ง ทิ้งเลย เดี๋ยวดินเดี๋ยวเราเอาไปตากแดดแล้วก็มาใช้ใหม่ได้ ไม่สวยก็ทิ้ง เนี่ยครับการทำบอนสีไม่ใช่ว่าจะได้สวยทุกต้นนะ <laughs> ทุกท่าน ผ่ามาก็ไม่ใช่ว่าจะสวยทุกต้น ต้องคัดต้องปลูก จริงๆการทำบอนสีนี่ต้องใช้พื้นที่เยอะๆนะครับ นี่ ใช้พื้นที่เยอะๆเพื่อที่จะฟอร์มบอนสีไว้ดู มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้แบบดีๆนะ ก็จะได้สวยๆ ก็ยากอยู่ นี่ดินก็ได้เยอะเลย นี่ ทิ้งเลย นี่ดูทุกท่าน นี่ ถอนทิ้ง <laughs> อันนี้คือแบบไปคุณไม่ได้ไปต่อ นี่ไม่ได้ไปต่อแล้วเนี่ย อันนี้คือต้องทิ้งนะครับ อ่ะทิ้งแล้วก็ ดินดู นี่ดิน ดินเดี๋ยวเราเอาไปตากแดดแล้วก็ใช้ใหม่ได้ นะครับแล้วก็วันนี้ก็จะทำการ รื้อ แบบเยอะเลยนะครับเนาะนี่ดู ตู้นี้ ไม่สวย รื้อทิ้งหมดเลย อืมดูเผือกเผือกพวกเนี้ย เผือกเผือกขาวขาวอะไรพวกเนี้ยใช้ไม่ได้ไม่โตนะครับแล้วก็บอนไม่ด่างไม่มีสี ก็ ทิ้งไปนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะคลิปไม่มีอะไรมากทุกท่านเริ่มหน้าหนาวแล้วคลิปก็ อาจจะเริ่มมีน้อย <laughs> บอนสีก็ไม่ค่อยโตนะครับเดี๋ยวเราต้องทำการเคลียร์พื้นที่เพื่อเก็บพื้นที่ไว้รอบอนสีงอก ใน หน้าร้อนนะครับหน้าร้อนก็อีกอีกอีกสองสามเดือนอีกสามเดือนแหละเพราะว่าพฤศจิกาธันวามกรากุมภาปลายปลายกุมภาครับก็จะเริ่มร้อนเนาะ แล้ววันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับหรือบอนสีทิ้งโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะลากันไปก่อนอยากรู้เรื่องไหนก็สอบถามมาได้นะครับวันนี้สวัสดีครับ